โอเควางก่อนแล้วกัน เฮ้ยอะไรวะผมไม่ได้เตะ แม่งคนเตะที่หาย โอ้โห ผมไม่ได้เตะเลยต้องการกระโดดข้ามออก โอเคลงไป เอาเลยเพื่อน โหโคตรเยอะเลยว่ะ เดี๋ยวต้องพักฟื้นก่อนพักฟื้นก่อนแป๊บนึง เอาดิครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านผมนิวพบเกม State of Decay นะฮะ เดี๋ยววันนี้นะผมเรามาเล่นกันต่อนะผม เดี๋ยวผมคิดว่านะเราอาจจะต้อง ไปจัดการบ้านแดงกันอีกแล้วนะครับผม อย่างที่เรารู้กันเนี่ยก็คือ สองหลังสุดท้ายใช่ไหม อันดับแรกนะ ย่อยน็อตทิ้งก่อน ย่อยปืนทิ้งไม่ใช่ย่อยน็อตทิ้ง ลูกซองก็ย่อยไปนะผม เพราะว่ามันซ้ำเยอะจัด นะฮะอะไรที่มันซ้ำเยอะเราก็สามารถย่อยเป็นน็อตเป็นอะไรได้แน่แบบนี้นะ โอเคแล้วเราก็สามารถที่จะคราฟของได้ แต่น้ำมันเราไม่มีนะผมลืมอะไรที่แย่มากๆแต่ไม่เป็นไรนะฮะเราสามารถคราฟระเบิดได้ นี่ แล้วก็ระเบิดไฟที่ต้องใช้น้ำมันนะผมซึ่งเป็นอะไรที่ เซ็งมากๆนะครับผม มันมีอย่างเดียวครับผมสิ่งที่ผมทำได้นะตอนนี้นะอันนี้คืออะไรเหมือนจะเป็นวีดปั้งซะมากกว่านะ เป็นระเบิดนะฮะที่แบบวีดวีดสักหน่อย ทีนี้จะแย่ละที่ผมไม่มีระเบิดไฟนะผม แย่จริงนะ ในตัวตอนนี้ก็มีแค่นี้เองมีแค่2ลูกเอง โอเครีแพร์ก่อนแล้วกัน แล้วก็กระสุนปืนมีแค่นี้เอง ถ้าเราจะ ต้องเอานี่ไปวะปืนอันนี้ไม่ได้เก็บเสียงนะใส่ที่เก็บเสียงไป แล้วก็ระเบิด ปืนไฟอันนี้ไป
I gotta drop this off soon.
โอเคอันนี้ เป็นเพิ่ม damage นี่ว่า power โอเค เราควรจะต้อง เพิ่ม power ว่ะเพื่อนๆเก็บเสียงไม่ต้องแล้วกัน ไหนๆแล้วมาถึงตรงนี้ละ แล้วก็ ผมคิดว่าต้องคราฟกระสุนเพิ่มว่ะ จะเสียเท่าไหร่กันแน่เนี่ย ไม่พอนะผมเยอะมาก โอ้โหซึ่งเป็นอะไรที่แบบหนักเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ก็คราฟเพิ่มได้แค่อย่างละหนึ่งเอง เรามีไปลุยกันแค่นี้เองครับเพื่อนๆ ไปดูดิว่ามันถอดจากฝักกระสุนปืนอันอื่นได้ไหม ถ้าไม่งั้นเราก็ต้องพกบาเลตไปว่ะ บาเลตกระสุนไม่มีนี่ ไม่มีแล้วครับผม ค่อนข้างแย่แล้วตอนนี้นะฮะ สถานการณ์ตึงเครียด โอเคมีแต่ปืนทนายอันนี้นะ ที่ยังพอใช้ได้อยู่
I gotta drop this off soon.
นะครับผม แต่ว่าเราต้องถอดกระสุนออกสไนยังพอเล่นได้อยู่ บางอย่างเท่านั้นเอง ไป ของที่เรามีก็ประมาณนี้นะ บอกเลยครับว่า น้อยจัดจัด โอ้เฮ้ย ไปครับผม Let's go โอเค หลังนี้ก็อยู่แถวนี้นะ <laughs> อยู่ใกล้ๆตรงที่เราแบบว่า อันนี้เลยเนี่ยขับผ่านบ่อยๆเนี่ย
We gotta stay alert. Too many plague zombies around.
โอเคไม่ตรงนี้ไม่มีนะ อยู่ฝั่งนี้แน่นอนนะผม บ้านพวกนี้มันมีตามไม่กี่ที่หรอกนะผม อยู่ในรูเนี่ย โอเคเจอละ โอเคลง ไป
Okay, time to go to work.
ปิดประตู ไปวางระเบิดกันเถอะนะผม หนึ่ง ลูก
Those are almost gone.
สองลูก เหมือนจะ เป็นวีดฟังกันมั้งเนี่ย
Getting tired. Not good.
ใช่ไหมเนี่ย ขึ้นรถไป เป็นวีดนะเป็นวีด <laughs> วีดบึ้มแน่วีดบึ้มวีดบึ้มบึ้มไหม รอดูแน่ จะบึ้มไหมจะบึ้มไหม เอ
That's the way to kill this thing!
อโอ้โหอย่างเท่ <laughs> วีดบึ้มแบบเท่จัด ไป นั่นแน่นั่นแน่โอ้โหต้องหลบไหลแล้วติดเลยอุ้ยติดอะไรวะ มันก็เต็งเลยถ้ามันติดไหลแบบเนี้ย หนึ่งลูก โอเควางก่อนแล้วกัน เฮ้ยอะไรวะผมไม่เตะ ไม่คนเตะที่หาย โอ้โห ผมไม่ได้เตะเลยต้องการกระโดดข้ามออก โอเค
This one's the last.
ลงไป เอาเลยเลือด โหโคตรเยอะเลยว่ะ เดี๋ยวต้องพักฟื้นก่อนพักฟื้นก่อนแป๊บนึง โอ้ยมันจับแบบดื้อๆโอ้โห มันเกินไปอันนี้ แล้วก็ลืมเตรียมของมาอีก แม่งเอ้ย จับรูแบบดื้อๆแบบไม่มีตัวตนเลย เอาไงดี วะ
If I keep getting exposed like this, I'm gonna get sick.
เอาไงดีวะเนี่ย คิดวางแผนแป๊บ โอเคลงมาให้หมดไป โอเคครับปิดประตู แบบนี้แหละสวย นั่นแน่โอ้โหหันไปเจองานเลยเมื่อกี้นี้
That was the last of it.
โอเคลูกหนึ่ง ไปโว้ย
It's almost done. Just a little more.
สวยงามมาก ทีนี้ก็ เหลือแค่ปืนนะ โอเคครับ เอาละ damage หนักๆขอร้อง Damage หนัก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  หนักไหมเนี่ย โอ้โหแม่งโคตรเยอะเลยว่ะ
Yep, that's heavy enough.
เอาทนายก่อนแล้วกัน ทนายน่าจะดีกว่าตอนนี้เอาให้หมดไปกระสุน เพื่อความประหยัดเนี่ย ทนายแรงๆอยู่แล้ว อะไรวะ ระเบิดตรงไหนวะเนี่ย มันระเบิดตรงไหนวะ
This is my last magazine.
นี่ไงโอเคแตกเรียบร้อยนะจุดนี้ โอเคเหลือหลังสุดท้ายนะผม ที่ผมเก็บระเบิดไฟไว้เพราะอะไรวะ เพราะว่าผมจะไว้ปูทางไงเพื่อนๆ เนี่ยมันจะเยอะตรงเนี้ยเราต้องปูทางแบบนี้นะ เพื่อจะเข้าไปเก็บของนะครับผม
Wish I had space for that.
เพราะไม่งั้นเราเจองานหนักแน่นะผม เจอซอมบี้หลายๆทางแบบอุปเดอร์ชิบหายละ มันตึกมาทางนั้นอีก โอ้โหดูตายกันเป็นกลองอะคิดดูแล้วกันนะครับเพื่อนๆ โอเค ไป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 
Next one's the last one.
โอ้ชิบหายบูเดอร์ดักหน้ากู โอ้โหโอ้โหใจเย็นเพื่อนโอ้โห
That smells terrible. I've got to slow down.
ทำแบบนี้กันได้ลงคอนะเพื่อน เก็บไป เก็บไปนะผมของ ไปแล้วครับไม่อยู่แล้วครับ ขึ้นรถครับผม ไป ไปแล้วนะเจ๊ะ <laughs> โอ้ยรอดจนได้ โคตรมันเลย บอกแล้วว่าการที่เราแบบว่ากระทืบได้ลุยบ้านแดงแบบนี้มันมันจริงเนี่ย ผมกำลังดูสังเกตบ้านอยู่นะ ว่าหลังไหนเป็นบ้านที่เราจะไปต้องไปลุยนะฮะ หลังสุดท้าย วิ่งมาไม่โดนหรอกเพื่อนเอ้ย ข้างหน้าเป็นทางตันแหละไม่น่าจะมีอะไร น่าจะมีแค่นี้นะ อีกจุดนึงอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะผมก็จำไม่ได้แล้ว ผมก็ต้องทำการสแกนเองแหละผมว่า น่าจะหาไม่เจอนะผม หรือไม่ก็ต้องดูที่แมปเองนะผม เดี๋ยวผมจะลองดูนะแป๊บนึง ถ้าดูจากแมปแล้ว
Hey, could your group give some folks a hand?
ที่ตรงนี้มีปั๊มน้ำมันเว้ย น่าไปว่ะ
You should know this is kind of a rush job.
มันจะเป็นต้องไปนะเพราะว่า ต้องไปเอาระเบิดไฟนะผม ไปเอาน้ำมันเพื่อมาทำระเบิดไฟ โอเคลง ตรงนั้นมีรถตำรวจด้วย เอาละขอนะครับ
I can find a use for this.
สวยงาม ขอนะ
Something.
น็อตว่ะ ตรงนี้มีไหม ชิปหาย แล้ว
Yep, that woke the neighbors.
ชิปหายแล้วลั่นๆเลย ซามูไรมันแรงนะเพื่อนๆจริง เก็บน้ำมันไป คือรถ ไม่น่าจะมีอะไรตรงนี้ หาบ้านอย่างเดียวตอนเนี้ย บ้านแดงหาไม่เจอแน่เลยว่ะ มี quest อะไรไหมมีนะ quest ตรงนี้ มาวนกลับไปทำสักนิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวเราก็เจอนะ โอ้โหเมื่อกี้โบเดอร์3ตัวเนี่ยยืนข้างถนน ดีไม่ทนเข้าไป หลังนั้นปะวะ เอ้ยเดี๋ยวผมไปดูดิ มันใช่ปะวะแถบเนี้ยผมจำได้ว่าแถบนี้มันเคยมีอยู่นะ แต่ไม่แน่ใจว่าผมวิ่งเข้าไป mark กันอ๋อ mark แล้วเนี่ย บนนั้นก็ไม่น่าจะมีนะ ทำ quest ก่อนแล้วกัน
Anyone listening,
เดี๋ยวเราค่อยไปหานะผม
if y'all want to make some deals, come on by.
ตอนนี้ภารกิจก็เข้ามาเรื่อยๆนะให้คน ภารกิจให้คนช่วยเหลืออะไรประมาณนั้นไปช่วยเหลือคนประมาณนั้น
How's it going?
ตอนนี้ของแน่นไปหมดเลย
That's not opening. Way too noisy.
ไม่อยากกระแทกนะแต่ก็ต้อง
Hey there.
กระแทกจนได้
I'm with the network, and we kind of need your help.
มาเร็วเข้าเร็วเข้า เร็วเข้าเพื่อน
Right?
ขึ้นรถมา
Show me the way.
ขึ้นไปดิ เร็วเข้า โอเคสวย ไม่งั้นประตูแตกแน่เพื่อน <laughs> เอ้ยโดดไปโคตรเท่ <laughs> โรงไฟฟ้าเหรอ
You in here, pal?
โรงไฟฟ้ามีอะไร
Hang on!
กระทืบคนเหรอ
Cavalry's almost there!
บอกให้ฆ่าอะไรอย่างเงี้ย
Look out. Zombie moving in.
แต่ไม่เห็นมีอะไรเลย
What you need?
นี่เหรอ
I'm looking to trade.
Sure.
โอ้มีเหล็กบาร์เลยเว้ยมีน้ำมันขายด้วยเว้ยเฮ้ย จัดน้ำมันมา เหล็กก็น่าจัดนะ
Hey there.
I'm looking to trade.
ขายกระเป๋าไปดีกว่ากระเป๋ามันเยอะจัด โหของเยอะว่ะตอนนี้ ให้ฆ่าพวกซอมบี้เนี่ย จะไปฆ่าจากไหนวะเนี่ย นี่อ่ะ เอ้าแล้วขึ้นไปข้างบนทำไมเนี่ย
Looks like a plague zombie over there.
ไม่จะขึ้นไปข้างบนอีก โอ้ โห
Got zombie trouble.
โอเคซอมบี้มาแล้วนะจัดการกันเลยเพื่อน ทีนี้ก็เรียกมาให้แล้วเพื่อน <laughs> แบบมันๆเลยใช่ไหม เอาเว้ย เคลียร์กันไปเว้ยเคลียร์กันไป มีแค่นี้เองเหรอ ไม่มีแล้วเนี่ย
Hey there.
หรือมันบั๊กเนี่ย
See you later.
ไม่น่าจะมีนะผมว่า
Can't talk. Oh, am I glad to see you.
อ๋อ โอเค
I think I'm sick.
เคลียร์ละ
Like really sick. This is bad.
มีของให้นะ ไม่เอานะผม เซิร์ฟเวอร์นี้นะ แล้วก็มี quest อันนี้ เดี๋ยว
On my way.
ไปทำต่อแล้ว กันนะ
Don't start the party without me. Hmm.
ทำต่อเนื่องนะผม quest บ้านหลังไหนวะเฮ้ยผิดซอยผิดซอย แม่งเอ้ย ทำไมบ้านแดงมันเยอะจังวะไอ้ไม่ใช่ซอมบี้แดงเนี่ย ถ้าซอมบี้ แดงมันเยอะแสดงว่ามันต้องอยู่แถวนี้แหละ บ้านแดงมันต้องอยู่แถวนี้ผมว่านะ บนเนินคงเนินเขาแบบเนี้ยมันควรจะมีนะ หรือว่าเราจัดการไปแล้วมันเลยไม่มีตรงนี้ ก็เป็นไปได้นะผม งั้นอีกหลังหนึ่งค่อยหาแล้วกันนะ เรามาทำ quest ก่อนแล้วกัน บ้านของไอ้พวกนี้อีกแล้วเนี่ย
Huh.
โอ้ยรถเนาะ ขับลำบากจริงๆมีทางเข้ามาเนี่ยโอเคมีตรงนี้ นะ
Damn.
มีอะไรเพื่อน
Everyone's dead.
ตายหากันหมดนะเอ้า จู่ๆแม่งก็ตายหากันหมดเฉย โอ้โห ตายกันหมดเลย สงสั
With some work, this could be a good home for us.
ยกระทืบคนมาเยอะจัดเลยดิ อีกตัวนึงอยู่ด้านบนนะครับผม เราต้องหาบันไดขึ้นบันไดอยู่ตรงนี้ ตายกันหมดเลยเว้ยเฮ้ย ไม่เหลือพื้นที่เลย
Huh.
โอเค ได้กระดาษมานะผม แล้วไงต่อล่ะ แล้วไงต่อล่ะเพื่อน โอเคต้องไปดูนะแต่ผมคิดว่า ผมไม่มั่นใจว่าเราต้องพกกระดาษด้วยวันเราจะพกกระดาษไปด้วยแล้วกัน <laughs> ไม่มั่นใจโอ้โหโคตรแม่นเนี่ยกระโดดโคตรโหดกระโดดข้ามมาเลยอะ เอาเรื่องว่ะ
I need to stay away from plague zombies before I really get sick.
ไปแล้วโว้ย ไปแล้วครับไม่ทันหรอกเฮ้ โอเคตรงไปเรื่อยๆครับผม Let's go ด้านหน้าถ้าผมถึงแล้ว บ้านหลังนี้แก พวกนี้มันชอบอยู่บ้านแบบนี้นะ
I hope nothing heard that.
ที่บอกว่าตายหาหมดอ๋อยังไม่ตายยังอยู่ยังอยู่
Nah, we won't be doing that.
ใครเนี่ย
Goodbye.
Goodbye ไม่มีหาอะไรให้เลย จบเลย อย่าดูดิ ของเราเป็นฮีโร่เรียบร้อยนะบวกแค่เลือดเท่านั้นนะฮะ ไม่มีอะไรมากมายไปกว่านี้นะผม แล้ว quest ต่อไปเป็น trader นะผมที่อยู่ตรงนี้นะ โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านดีกว่านะผมแม่ เอาของมาเก็บสักนิดนึง นะครับตอนนี้คือของผมพกไม่ไหวแล้วแน่นปักไปหมดแล้วตอนนี้ทั้งตัว <laughs> โอเคจอดให้แนบนิ่งสักหน่อย แล้วก็เก็บของไปนะผมที่เราได้ มา
Supplies for you.
เก็บอะไรอีกดีน้ำมันเก็บไว้ที่นี่ก่อนแล้วกัน ส่วนยานี่เก็บไปนะผมระเบิดเก็บไปก่อน กระสุนเก็บไว้ก่อนนะผม
I was bored, so I went out and found a few things. You're welcome.
ประมาณนี้นะ แล้วก็มี trader นะผมที่ผมจะต้องไปเอา ไปดูที่ว่าเขามีของอะไรขายบ้าง โอเคครับขอดูหน่อยดีว่าในบ้าน เนี่ย
I hope nothing heard that.
เรามีอะไรบ้างนะ ผม
Keeping safe? It's ugly out there.
ที่สามารถเอาไปขายโอเคประมาณนี้นะ กระดาษเอามาด้วยแล้วกัน กระเป๋าก็
I gotta drop this off soon.
ขนมา กระดาษที่โยนทิ้งก็ได้เนี่ยไม่จำเป็นต้องไปขายเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวเราไป หา trader กันดีกว่านะผม ขายของสักนิดนึงแล้วกัน จะได้แบบมีบรรยากาศในการไปขายของหน่อยนะ ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วล่ะพอดูสภาพอากาศนี่เย็นแล้ว โอ้ยบวกไปเต็มๆเลย โอเค เดี๋ยวต้องหาบ้านแดงหลังนึงให้เจอนะผม ถ้าหาไม่เจอก็ต้องรอเวลานะผมรอเวลาที่จะ ไอ้นี่นะ ให้มีการ ให้สามารถค้นหาได้ประมาณ39นาทีนะที่ผมดูเมื่อกี้นะ
Hey there.
ไหน มีอะไรขายพี่น้อง
I'm looking to trade.
Why not?
ขายของไปก่อนต้อง170อะโคตรแพงอะ โอเคได้น้ำมันมา2ถุง เราซื้อน้ำมันมาเลย2ถุง เพราะว่าเดี๋ยวเราได้ทำระเบิดไฟนะผม
Do you have anything to swap for?
Sure.
แล้วก็ จัดระเบิดมาให้หมดนะผม
I gotta drop this off soon.
จัดมาให้หมดนะไม่ต้องห่วงตังค์นะผม น้ำมัน ก็เอา
I'm already full up.
น้ำมันก็เอานะผมน้ำมันรถก็เอานะผม วันที่11นะฮะ เอาวะ
Interested in trading?
เอามาเลยเรียบร้อย
Might as well.
<laughs> เสร็จสิ้นนะครับ เอาละทีนี้ก็ ผมคิดว่าวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วก็กลับบ้านอย่างเดียวนะผมพอนะผม ก็ประมาณนั้นนะ อย่าให้มันพ้นแต่รถนะผมเดี๋ยวรถติดเชื้อ โอเคกลับบ้านดีกว่าแน่ เดี๋ยวส่วนบ้านแดงเนี่ยผมต้องไปหาเองนะผมว่า ก็ไม่รู้นะว่าอยู่ตรงไหนแน่ถ้าหาเองไม่เจอก็เดี๋ยวต้องรอให้เวลามันหมดนะฮะ ไป โอ้โหรถจะพังแยะ กลับบ้านก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบกันนะพวกซอมบี้ทั้งหลายเดี๋ยวป๋าจัดให้นะน้อง เอาละ เออ เอ้ยโอ้โห <laughs> โคตรลุยแหลกกับผมอะตอนนี้ โอเคครับผมอย่าคลิปนี้นะผมขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนดีกว่านะครับผม อย่าคิดว่าเดี๋ยวเราต้องเจอกันใหม่ใน part หน้าดีกว่านะผม สนุกแน่นอนนะผม part หน้าไม่ต้องกังวลเลยนะผม เดี๋ยวเก็บของไปก่อนแล้วกันนะตรงนี้ เอาแกแม่งมาแกซอมบี้ กระทืบมาเลยเพื่อน
Way too easy for the zombies to hear us.
พวกเรา <laughs> เดี๋ยวดูดิดูเพื่อนกระทืบซอมบี้เลย มาแค่เนี้ย อ๋อมากันเป็นฝูงเลยเว้ย เอาเรื่องว่ะ
Yep, that's a screamer.
เพื่อนมันเก็บหมดแน่ไม่ต้องห่วง คิมเมอร์ก็มาวะ เป่ากระบาลที่ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวปัญหาเกิด โอ้เข้ามาก็โดนกระหน่ำหมดอะเพื่อนเนี่ย เคลียร์แล้วมั้งเนี่ยยังนี่เอาสิ ได้ของมาด้วยว่ะ เอาของมาแจกพี่ใช่ไหมเนี่ย โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายครับผม